ความเดิมจากตอนที่แล้วว่ามันมีระวังเนี้ย
ฮะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยซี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 ไอ้สัส
เกิดอะไรขึ้น
พ่อตาย
เกิดอะไรขึ้น
เออไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยติดชื่อ
โอ้ยแผนกูสำเร็จ
กูไม่น่าตีแม่งเลยยืนมองแม่งก็ล่วงลงไปอยู่แล้ว
Like run them, run them. Run them like run them, run them. Run them like run them, run them.
สวัสดีครับ อยู่กับ Battle Craft วันที่ 10 ใช่ไหม
ครับ
วันที่7 ตุลา
ครับ
7
วันนี้วันที่ 10 ตุลา
7 ตุลา
10 ในเกม
7 ตุลา
ไม่ต้องบอกเวลาจริงเฮียมึงจะสับสนทำไมเนี่ย
จริง ๆ แล้ววันเนี้ยทำไมเราไม่ให้ดิวเปิดคลิปวะดิวเปิดคลิปดิ
ดิวไม่อยู่
วาย
นี่ไงดิวเปิดคลิปแล้วไป
ฮะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
ดิวเปิดคลิปแล้วไงไม่ได้ยินเหรอวะ
อะไร
ปวดหัววะ
เมื่อกี้ดิวมันมากระซิบข้างหูกูไป
ไอ้ยา
ทีหลังเล่นก็ปรึกษาเพื่อไอ้มึงเขาไปหาพ่อมึงเหรอไอ้สัส
อย่าให้มีครั้งที่สอง
ไปทุกคน
โอ้ยลาวาเว้ย
เฮียถ้าเข้าบ้านฮาแล้วเนี่ยลาวาเนี่ยอยากฮาไหม
ไปทุกคนเลิกเล่นแล้ว
เลิกเล่นนะครับ
ในเมื่อมันเริ่มวันที่10แล้ว วันนี้นะครับ เรามี
เริ่มวันที่
สนาม เรามีสนามธนูรอ
ลุงทำ channel
ในวันที่11
ลุงทำ channel เป็นชาวแคสไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่11ดิอ๋อ11เหรอ
วันที่11จะเริ่มมี
อีเวนต์
เล่นในเนี่ยธนูใช่ครับผม
โอเคโอเค
เอาละครับทีนี้เราจะมาถาม
เฮ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวลุงแป๊บคือคลิปล่าสุดตอนนั้นมันเป็นวันที่7ใช่ไหมแล้วเราก็มาอัดกันอีกรอบหนึ่งก็เป็นวันที่8 9 10ไม่ใช่เหรอวะ
งั้นวันนี้ต้องเป็น11
ได้เปล่าวะ
ใช่ดิวันนี้วันที่11ไม่ใช่เหรอ
เหมือนเวอร์
เหมือนเวอร์
เหมือนเวอร์11ดิ11ใช่11 11
โอเค
เพราะจะจบที่14พอดีใช่
โอเค
อ่ะสรุปวันนี้วันที่11
11
วันที่
เสร็จแล้ว
วันที่11นั่นแหละ
เช้าที่12เราจะให้ทุกคนนะครับ ไปเตรียมหาชุดหาอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีการขึ้นไปยิงธนูแข่งกันที่สนามที่สร้างไว้ลอยกลางอากาศนู่น
โอเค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 
น่ารักมาก
ไปหาเลยดีกว่า
แต่มีคำถามคือจะเล่นเป็นเดี่ยวหรือจะเล่นเป็นทีมครับถาม
ทีมไหม
สมัครใจแต่มันมี7คนอ่ะ
มี6เว้ย
มี6นับตัวเองทำไมอะลุง
มึงนับตัวเองทำไมวะ
อยากเล่นด้วยก็บอกไป
ลุงแม่งเมาอะไรปะเนี่ย
ถ้าเกิดเป็นทีมเราจะมีข้อเสนอก็คือทีมชนะแต้มลบทั้งทีมทีมแพ้แต้มบวกทั้งทีม
เอาปะล่ะ
เฮ้ยนายเอาไงคิดว่าไงดีวะ
เอาปะล่ะ
ก็ได้เป็นรู้สึกว่าเป็นคนที่แต้มน้อยแล้วแบบก็ไม่มีอะไร
ใช่ไหมยังไงก็ไม่มีอะไรเสียนะ
ห้าวหาญ
แต้มตอนนี้เป็นไงบ้างลุง
งั้นบวก5เลยแล้วกัน
ไหนบอกแต้มสรุปดิ
บวก5
แต้มสรุปเหรอขอไปดูสคริปต์แป๊บนึง
เออไอ้สัส
เออเลียวดีกว่าชอบอ่ะ
แม่งพิธีกรต้องดูสคริปต์เออจริง
เลียวดีกว่าชอบ
แป๊บนึงนะคะ
เลียวเฮียอะไรเลียวเฮียอะไรประสิทธิ์ชัย
ยุ่งนั่นแหละ
เลี้ยวซ้ายเลยเลี้ยวขวา
เออไอ้
เจอ creeper ว่ะ
ก็คือดิวเนี่ยไม่มาจะเป็น 5.5 วันนี้ไม่มาอีกก็เป็น6โอ้6แล้วดิวนี่6แล้วแล้วก็มีเมื่อวันที่8นะฮะปิ้นได้ฆ่าฟินด้วยการตีฟินไปตกลาวา
บอกว่าเนื้อสะบัดพูดไม่ฟัง
โคตรแย่
สะบัด
ส่วนบิ๊กเนี่ยเพิ่งมาก็เลยบวก4ยังไม่ได้ตาย
ใส
ก็เลยบวก4
ใสแมงกะพรุน
วันที่9เนี่ยไอซีชนะอีเวนต์ไปดูคลิปนะครับ
แล้วก็อะไรต่อแล้วก็อะไรต่อพูดเลย
แล้วปิ้นหลุดก็เป็น 1.5
ยังมีอีก
และซีได้ฆ่ากายด้วยการตีกายตกลาวา
เฮ้ย
ก็เลยเป็นบวก
คือแบบขอแก้ตัวได้ไหมคือมันตกลาวาไปก่อนไว้แล้วกูค่อยตี
เอ้าไม่
แต่คือขึ้นชื่อมึงปะวะ
ก็ขึ้นชื่อมึงก็
แต่มันก็ขึ้นชื่อไงแต่แบบ
ขึ้นชื่อ
แบบคือไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ถ้าอยากรู้ความเป็นไปที่แท้จริง
ไม่ได้ตั้งใจให้ขึ้นชื่อ
ไปดูคลิป
เออไปดูคลิป
ไปดูคลิป
แต่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะเว้ย
ความเป็นจริงคือมันล่อไอ้กายไป
ใช่
นี่ spoil เลย
ใช่คือแบบ
แล้วมันก็ตี
เป็นจริงแบบเป็นจริงจริงๆคือจริงๆคือยังไงวะ
คือจริงๆคือมีคนวางกับดักไว้เว้ย
เออคือจริงๆแล้วอ่ะปิ้นอ่ะจะฆ่ากูด้วยการวางลาวาไว้แล้วไอ้กายเนี่ยก็โง่ไปลงลาวา
ไอ้เหี้ยใช้คำว่าโง่
แล้วเนี่ย
แล้วด้วยให้กูไปดูว่าเนี่ยกายมาดูดิกูก็ไปอีกแล้ว
แล้วด้วยความที่เราเป็นคนดีไงแบบเห็นเพื่อนตกลาวาก็จะเอามือไปดับไฟให้เพื่อน
อ๋อ
เลยพี่
เออ
โคตรเท่
โคตรเท่
แม่มึงดูเป็นคนดีขึ้นมาเลย
แล้วแบบเพื่อนเสือกตายแล้วขึ้นชื่อกูด้วย
แล้วอันดับ
สอง
อันดับสอง
แย่งที่ตาย
แต้มที่แบบว่าน่ากลัวน่าจะเสียงก็คือฟินยังบวก4อยู่แล้วฟินนี่เมื่อช่วง3วันที่ผ่านมาโอ้โห save ตัวเองสุดๆไม่มีตายเลยครับบวก4อยู่ยังไง
มันอยู่แต่บ้านหรือเปล่าไอสัตว์ทำบ้านไม้ของ
วันทำบ้าน
มันจะตายได้ไงป่วยมึงมาทำไมเป็นมึงมาทำไม
ตัวเต็งต้องให้จอน
ก่อนเดี๋ยวเราอาจจะเป็นทีมเดียวกันในการยิงธนู
โอเคได้มีอาหารปะ
ตัวเต็งของซีซั่นนี้ก็คือจอนนี่ชาวไร่จริงๆครับไม่มีแต้มบวกไม่มีแต้มลบส้นตีเลย
เฮ้ยจอน 0.5
อ๋อ
ที่จอนหลุด
อ้าวหลุดไอ้เหี้ยมีมนทินเลยแค่หลุดเท่านั้นแหละครับ
เพราะมึงอ่ะสร้างมนทินในกายไอ้สัส
อะไรไม่เกี่ยวเอามากูอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่เข้าใจ Battle Royale เหรอวะไอ้เหี้ยวนมาทุกครั้งที่อัด
พี่ผมได้ปลาปักเป้า
เรื่องเนี้ย
ปลาปักเป้า
ปลาปักเป้า
มันทำอะไรได้วะเนี่ย
ลองกินดูดิฟิน
ติดพิษดิ
ไม่ติดมันเป็นเกมไม่ฟิน
งั้นเดี๋ยวผมเอาไว้ให้พี่กิน
บิ๊กมันลงมาข้างล่างด้วยว่ะปิ้น
เอ้ยกูว่าเจอสปอร์ซอมบี้แล้วนะ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอเอาเดี๋ยว
เราอยู่ด้วยกันเนี่ยเหรอ
ซอมบี้มา4ตัวเนี่ยพูดจริง
เฮ้ยบิ๊กบัตเทอร์ครับ
ครับ
ไออีเวนต์พวกนี้ใส่ชุดอะไรได้บ้างครับ
เหงา
ชุดอะไรก็ได้ครับ เอาที่พร้อมที่สุด แต่ว่าธนูกับลูกธนูเราจะเตรียมไว้ให้กันพวก enchant ธนูมา
เฮ้ยปิ้น
ความจริงเขาไม่ใส่อะไรเลย
นั่นไง
เจอสปอร์ว่ะ
นั่นไงสักอย่างนั่นแหละ
ใช่เหรอ เอาไว้ฟาร์มดิ
ไปดูกัน
อย่าพังนะ อย่าโง่เหมือนลุง
ปิ้นมาด้วยกัน
โอ้ยปิ้นมาด้วยกันด้วย
อยู่ไหนกันวะพี่
อยู่ข้างล่างเว้ย
ข้างล่างนี่ลงทางไหนอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิดเมื่อคลิปที่แล้วมันมีเกิดการวางแผน
ลงไงวะ
อะไรสักอย่าง
นั่นเดี๋ยวทำไงให้ลงได้
วางแผนแล้ววะ
เดินลงไปเลยดิวะ
ไอ้มันตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยนะทุกคนแบบมีการค้นพบ TNT
ไปรับไอ้บิ๊กก่อน
แล้วทีเนี้ยพวกมึงก็เลยวางแผนกันจะสร้างกับดักถูกไหม
ใช่
นี่ยังไม่มี
ทีนี้
TNT ใช้
ทีนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับว่าในคลิป จะปิดก่อนปิดซีซั่นจะมีใครตายเพราะกับดักไหม
คือใครเขาใช้ TNT กันอ่ะไร้สาระ
เออ คือแบบพยายามใช้แล้ว แม่งไม่ได้ผลว่ะ
ไม่ได้ผล
มันระเบิดช้าไป
แนะนำว่ามันต้องได้ผลเชื่อดิ
บิ๊กอยู่ไหนหันมาหันมาหันมา
ก็
อ้าวนี่ปิ้นนี่ว่ะ
ก็คือถ้าเกิด
บิ๊กอยู่ไหนอะ
ถ้าเกิดจะวาง TNT กันจริงๆอะนะก็เอาลาวาไว้ข้างล่างอะพอมันร่วงลงไปก็โดนลาวา
เอ้ยนี่ไงบิ๊กอยู่ข้างล่าง
เออชิวชิว easy
เฮ้ยพิกัดบ้านอยู่ไหนวะ
แป๊บนึงบิ๊กเดี๋ยวลงไปรับ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยลืมพิกัดบ้านอีกแล้วอะบ้านอยู่ไหนอะมีใครรู้ปะ
หันหลังกลับมามานี่ไปสปอร์กัน
ให้กายกด F3 ดูได้
ไม่ว่าง
มีใครอยู่บ้านมั้ง
ไม่ไปจริงเหรอ
ไม่ไป
เสียเวลาว่ะไอ้เหี้ย
ไม่มีใครอยู่บ้านเลยเหรอเอ้ยเจอบ้านแล้วไม่มีใคร
มีจอน
โคตรเซ็งถึงบ้านแล้วเนี่ย
แล้วปิ้นไปไหนแล้วเนี่ย
กำลังเดินสำรวจอยู่อ่ะทำไมวะ
ตำรวจตรงไหน
ก็มาข้างๆที่มึงเดินมาเมื่อกี้เนี่ย
Fynziie ก็ลงมาไปเข้าลุยสปอร์ดีกว่า เราจะได้ทำตัวเป็นฮีโร่ผู้กล้าหาญกันบ้าง
อะไรคือสปอร์พี่สปอร์วะ
ใช่
สปอร์เคยเล่นตอนเด็กๆอยู่โคตรมัน
ที่มันเป็นจุลินทรีย์
ใช่
ใช่
ไอ้เหี้ย
มันมีปีก4อันอ่ะแล้วมันแมงปอ
จอน
โคตรฮาเลย
พวกนั้นมันลงไปทางไหนกันอะ
ลงทางบ้านนี่แหละสิ
ไม่รู้
ข้างล่างอะเหรอ
ใช่
ลงทางบ้านได้เหรอ นี่ขุดจากหลังบ้านมา
โคตรเถื่อน
อุ้ยหู
นี่มาจากหลังบ้าน
อันตรายสัตว์อันตรายไม่ใช่สปาวนะ อันตรายกับพวกกูเนี่ย
พี่เนี่ยแหละ
เออแล้วนี่พวกมึงแจ้งยังว่าวันที่14นี้เป็นวันสุดท้ายของซีซั่นเนี้ย
วาเลนไทน์
จะปิดวันวาเลนไทน์พ่อ
วาเลนไทน์วะ
วันที่ 14ของเกมก็คือวันสุดท้ายของซีซั่นนี้
แล้วไหน
มีอะไรจะ spoil ไหมหรือว่าจะรอให้พวกคนดูเขาลุ้นเองว่าซีซั่นหน้าจะ
มีแต่สปอล
งั้นก็พูดไปเลยแล้วกันว่าคนที่โดนลงโทษอ่ะ
มีอะไร
จะต้องไปนั่งอ่านเรียงความยาวสองหน้ากระดาษที่ต้องเขียนขึ้นเองหน้าเซเว่น
เออต้อง เออต้องเขียนเรียงความสองหน้ากระดาษ
แบบเสียงดังฟังชัด
อ่านเสียงดังฟังชัด
เออหน้าเซเว่น
แล้วต้องถ่ายหน้ากระดาษมาด้วยนะว่าที่เขียนกับที่พูดได้ตรงกันหรือเปล่า
เออ
ใช่
คือแบบเสียงดังฟังชัดแบบไก่เป็นไก่ไข่เป็นไข่อะ รอเรือเป็นรอเรือ
ใช่ ใช่ต้องกระดกลิ้นให้ถูกตาม accent
กระดกนี้ไม่ได้ก็กระดกตูดพูดไปโยก
เขียนเรียงความแสดงความรู้สึกผิดที่เป็นคนแพ้ของซีซั่นนี้แล้วก็
เชี่ยมันลงไปทางไหนกันวะเนี่ย
ต้องเยินยอด้วยนะต้องเยินยอทุกคนด้วยไม่งั้นมึงไม่ผ่าน
มึงแล้วกลับทางไหนอ่ะ
นั่นเด
ข้างหลังไงพี่
นี่ไงเห็นชื่อซีละ
กลับไม่ได้ก็กลับไปออกทางเข้า
ซีอยู่บนหัวพวกเรา
นี่ไงทางขึ้นนี่ไงทางขึ้น
ใช่เหรอ
เอาวะ ก็เห็นมีคนทำมาขึ้นตรงเนี้ย
เอาเดาเดา
ใช่เราเป็นพวกเดาซินโดรมด้วย
อุ้ย โคตรหา ไม่ใช่ว่ะปิน
กลับมาทางเมื่อกี้ดิพี่ทางบันไดอ่ะ
เราไม่ได้มาทางบันไดเราโดดลงมาสิ
ทางเนี้ยทางเนี้ย
เอ้ามันมีอีกบันไดเหรอโอเค
ปินมันหลอกเรามาฆ่าเว้ย
เออใช่มันอะวางแผนไว้แล้วแต่มันแอปใส แอปเหมือนไม่เคยมา แอปทักษะอ่อน เงียบหมดเลยกูไม่เล่นละ
ต้องขังตรงไหนตอนไหน เอ้ยนี่ไงซอมบี้
ไหนไหน
มึงเหงาใช่ไหม
เออนี่ไง
พี่
ข้างบนนี่เหรอ
เออหรือเปล่า
เนี่ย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  ตามกูมาดิ กูไม่ทำอะไรใครจริงๆนะเนี่ย กูอยากสำรวจไอ้สัตว์
เออเป็นคนดีเลยขนาดนะ
เออมึงเห็นกูทำอะไรใครยังไอ้เหี้ย
ไม่ค่อยชอบเลย
อีเวนต์มาวันไหนนะอีเวนต์มาตอนไหน
มาพรุ่งนี้
มาวันพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้คือเช้านี้เหรอ
ใช่
โอ้กูแล้วกูจะออกไงวะเนี่ย
ไม่คือเช้าเนี้ยคือให้เตรียมหาของไว้ พร้อมเมื่อไหร่ก็บอกแต่ว่าภายในวันนั้นแหละ
พอเมื่อไหร่ก็โทรมา
นั่นเหงาเมื่อไหร่ก็โทรมา
7-Eleven เฮ้ยกูเจอ iron เต็มเลยเนี่ย
ไปดูเร็ว
เฮ้ยที่ขุดพัง แต่มีอีกอัน
ซอมบี้เยอะจังวะ
อืม
เกริ่นไว้ก่อนเลยว่าใครยิงไม่ค่อยแม่นนี่ก็ยิงเผื่อๆใจไว้นิดนึงเพราะว่ากระสุนเนี่ยที่ให้ไปก็คือ32นัด
เผื่อใจ
เฮ้ยแล้วมีวัวอยู่ข้างบนด้วยอีสัตว์ what the fuck ทางนี้ไม่ใช่
ลูกธนูลูกศรนี่เรามีให้32อันนะครับ
โอ้ยรางรถไฟนี้ เอาไปทำอะไรได้
<laughs>
เฮ้ยซีมันขำอะไรวะมึง
เฮ้ยใครเผาป่าวะไอ้เหี้ย
ไฟป่าเปล่าลุง
เหี้ยแม่งไฟไหม้ป่า
อ้าวโทษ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 
เฮ้ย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 มีคนวางแผนทำร้ายกู
ไม่จะคุณเดินมาบังเนี่ย
มึงไลฟ์ Facebook เป็นหลักฐานไหมยัง
เรียบร้อยแล้วมีคนทำร้ายกู
มึงไอซีมันขำอะไรแปลกๆวะ
มันต้องมีแผนอะไรข้างนอกแน่เลยอะ
ทำไมต้องแบบดู ระแวงอะไรขนาดนั้น
มันก็ต้อง
ไม่ระแวง
ก็มึงมัน
ระแวงเลย
แต่ไม่ไว้ใจ
เหี้ยไงไอ้สัตว์
พี่
ระแวงอะไรขนาดนั้นวะโธ่ เห็นนี่เป็นคนยังไงเนี่ยกลับตัวกลับใจแล้ว
เหี้ย
กูไม่เห็นมึงเป็นคนแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> เห็นเป็นไรเห็นเป็นไร
มึงเห็นมันเป็นอะไรสิ
เห็นเป็นไร
เป็นปีศาจ
ปีศาจ โอ้ยยังดียังให้เกียรติ
ยังให้เลือดอยู่
ดีไม่บอกเป็นเอ
มันให้เกียรตินะเป็นปีศาจ
กูหิวอ่ะหิวจนเลือดล้นแล้วใครมีอาหารปะ เฮ้ยมึงอย่างเงียบดิถามหาอาหารไม่ให้กูเจอ
ไม่ให้ บอกว่ามี
กลับทางไหนเร็วๆ
เก็บดีเก็บดีเนี่ยลงมาหากูดิ นี่
โอ้เพื่อนเพื่อนแท้ว่ะเพื่อนแท้
พี่ทางนู้นมันมีทางไปต่อได้อะไปปะ
กูว่ากลับก่อนไหมเตรียมอีเวนต์เถอะ
ได้ได้
ไม่ได้
มึงก็ฟาร์ม
กลับไม่ได้
อุ้ย
ชุดกัน
กลับไปจะเอา
Enderman
ให้พร้อม
อะไรแดก
Enderman
กูไม่กลับกลับไปจะเอาอะไรแดก
มึงไปตีกับมันจริงๆเหรอ
ตีดิลุมไหม
ไปตีตีไปดิสู้ๆเฮ้ยข้างหน้านี่มีไฟว่ะ
ไม่เอาอ่ะมึงไม่ตีกูก็ไม่ตี ฮะ
เชี่ยมาทางไหนวะ
<laughs>
เชี่ยมาทางไหนวะ
เฮ้ยมึงได้ยินเสียงใครหัวเราะอะไรแปลกๆมั้งวะ
ไอซีแม่งหัวเราะไม่หยุดเลยพวกกูตับจริงๆ เดี๋ยว triple kill นะมึง เล่นตามมา ทางนี้ทางนี้ ติดรอด้วย
ตีทำไมมึงไม่คิดเผื่อใจว่าเดี๋ยวแบบต้องกลายเป็นทีมเดียวกันอ่ะ
ผมมาขุด iron นะพี่
ไม่อะ
แล้วแต่นะ
โอ้ย
เป็นทีมเดียวกันก็แล้วไงอ่ะก็ยังไงก็ต้องทำงานด้วยกันว่าวะถ้าเกิดเป็นทีมเดียวกัน
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยทีมเดียวกันตอนนี้ตีแล้วอ่ะ
I don't care
นี่ทางตันไอ้สัตว์หลอกกู ทางตันทางตัน อีกทางเข้ามาทางนู้นไหมอ่ะ
ไม่รู้ทางไหน
มีน้ำหอยไหมพี่
น้ำหอยด้วยว่ะทางไหนวะเนี่ยกูไม่ใช่ทางเนี้ยไม่คุ้น
เฮ้ยโอ้ยมึงเลิกเดินตัดกันดิไอสัตว์เดี๋ยวชื่อขึ้น
ไอ้ ลุง
หืม
ไอ้ลาวาตรงนู้นไม่ใช่ลาวาดิ
โอ้สเกล
อุ้ยอุ้ย
ไอ้นั่นอะ Battle Royale โดมรอบที่แล้วพังไปยัง
อันนี้พี่ตามมาเลยทางเก่า
ยังอยู่นะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอทางนี้ทางนี้ตามมาตามมา
มันมีลาวาเปล่าวะ
ยัง มีลาวาไหมอันใหม่อ่ะมี
อันเก่าไม่มีจ้ะอุ้ยโดนตีเย็ดแค่เย็ดแค่เจ็บ
อันเก่าไม่มี
ขึ้นทางเนี้ยขึ้นทางเนี้ย ขึ้นทางเนี้ย ไกลไหนวะ
นี่
อืม
ขึ้นไปดิ
ตรงไหนอะ
เสียงมึงก็ต่อบล็อกขึ้นไปดิ โอ้โหแล้วมึงต่อเฮี้ยมากต่อเป็น cobblestone
<laughs> ก็กูไม่มีบล็อกอื่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
อ้าว
ไม่มีชื่อด้วย
โอ้โห
อ้าว
เอ้ย
เรียบร้อย
double kill
อ้าว สองชื่อนะฮะ
กูบอกแล้ว ว่าแม่งมีแน่แล้วทำไมกูไม่โดนวะ เพราะอะไรกูถึงไม่โดน
สองชื่อ
อันเนี้ยมันเกิดความผิดพลาดคือกูกดสลับบล็อกผิดไอ้สัส
เรียบร้อย
แล้วทำไมกูไม่ตายอ่ะทำไมไม่มีลาวาตอน
สี่
ก็มึงขึ้นไปก่อนไง
กูโดด
อันนี้ปิ้นเป็น
ไอ้สัส
2.5 ฟินนี่เป็น 5 ครับผมตอนนี้
เป็นรู้ยังอุ้ยอุ้ย
ค่ำคืนวันที่ 11
โคตรชั่วร้าย
อุ้ยตรงนี้มีอีกหนึ่งไอ้สัส
โคตรเหี้ย
ปุ่มเฮียอะไรอ่ะปุ่ม TNT โอ้โหไอ้สัสกูจะขึ้นไงวะ ไอ้ซี ไอ้เหี้ยกูไม่ขึ้นมันเหยียบให้เองด้วยนะไอ้สัส
โอ้โคตรเต็งเลยวะ
คนเหี้ยไอ้ควาย
ทำไมมึงไม่ตายวะ
กูถอยไปตั้งแต่แรกแล้วไอ้สัส
ไอ้สัตว์โคตรเซ็ง
ไง
อ้าว
กลายเป็นกูพีชีพกับฟินเฉยเลยไอ้สัตว์ทางนี้กู
มีคนหนึ่งแล้วมีคนหนึ่ง
ตายด้วย
จะต่อบล็อกขึ้นไป
แล้ว
ไม่จนตาย คือกูไม่ตายนั่นเอง
ไอ้ฟินมึงมาขุดน้ำทำไมตรงนี้เนี่ยมึงไม่อุดด้วย
ลุงเราไม่พร้อมอ่ะ
จมน้ำตายแล้วพี่
เราไม่
ก็
จมน้ำตาย
พร้อมกับอีเวนต์
ถ้าเกิดถึงเวลาที่ต้องร่วมอีเวนต์แล้วไม่มีชุดก็ตัวใครตัวมัน
เราไม่พร้อมอ่ะ
ไอ้เหี้ยระทึกทุกวินาทีจริงๆขอโทษ
ในที่สุดกูก็ตายออกจากบ้านปุ๊บตายเลย
ไม่ในที่สุดเราก็รู้แล้วว่าใครคือคนเหี้ย
เฮ้ยสนุกอ่ะ
อ้าว
คนเหี้ยที่ไม่มีทางก็ลับใจได้อีกแล้วมันเหี้ย
แล้วก
ไอ้เหี้ยเสียคนเลวไอ้สัส
มาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้
อ้าวประสิทธิ์ชัย ตายเพราะโดนไฟไหม้
ไม่ไฟ
เฮ้ยแต่ main target กูไม่ตายว่ะ
เป็น +5
กูไง เสียใจด้วยนะเพื่อนมึงยังอ่อนหัดว่ะ
โคตรเซ็ง รอบที่แล้วก็ บังเอิญมือลั่น
กูจะไม่พกถังลาวาและไอ้สัตว์
พกถังน้ำเนี่ย
อะไรป้ายนี่เขียนว่าอะไรหิวเมียไหลก็
อยู่ใกล้
หิวเมียไหล
หิวมีอะไร
หิวเมียไหลวะ
รู้เลยใครพิมพ์ป้าย
หิวเมียไหล
แล้วเมื่อกี้ใครเทน้ำลงไปข้างล่างมึงมาปักทอสดิ
ไอ้เหี้ยฟินไง
ไอฟิน
ผมไม่ได้เทพี่น้ำมันไหลลงไปเอง
มาปักทอสดิ
มึงขูดอีเหี้ยเห็นอยู่หัวโบใช่ ไม่รับผิดชอบบอกแล้วนะไอ้นี่ได้พังได้แต่ต้องซ่อมด้วย
ต้องซ่อมด้วยแล้วถ้าเกิด
ซึ่งไอซีไม่ซ่อมบวกหนึ่งมัน
เออว่ะ เดี๋ยวกำลังเดินไปซ่อมไหมล่ะบางที
ไม่ลุงถ้ามันซ่อมมันต้องซ่อมแต่แรกนี่มันไร้จิตสำนึกแค่ไหนมึงบวกไปเลย
เฮ้ยแต่
ไอ้เหี้ย
บวก
เอาจริง
เรื่องนี้มึงเช็คกันเอง
มัน
ๆไม่ตรงนั้นมันไม่ใช่บ้านเว้ยตรงนั้นมันคือทางลงไปดันเจียน
ป่วยกูบอกแล้วไอ้ห้องหินทั้งหมดคือห้องของกูคือบ้านกูกูบอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วไปย้อนดูได้
อยู่ โอ้โห นี่ กายซ่อมเสร็จแล้ว
ไม่ซ่อมไม่เหมือนเดิมดิใช้สโตนซ่อมนะ
ถุย ไม่มีอยู่ในข้อตกลง
มันเป็น stone ไอ้เหี้ยต้องเหมือนเดิมดิวะซ่อมก็คือซ่อมปะ
ตลกแหละ
ไอสัตว์ลุงมึงดูมันเจ้าเล่ห์ปินป้อนแค่ไหน
ไม่ซ่อมก็คือซ่อมก็เนี่ยซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยก็ใช้ได้
คนเลว
ป่วยโคตรอุบาทเลยเหี้ยเฮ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 ้ยไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์
ใช้ได้
อ้าว
ว้าย
โหนี่
อ้าว
เรียบร้อย
มันช่วงบวกแต้มนี่หว่า
อันเนี้ยมึงรู้ยังว่าใครเลว
รู้เลยอ่ะ
ดูฟังจากเสียงหัวเราะเอาอะฟังจากเสียงหัวเราะเอาดิ
รู้แล้วอ่ะใครเลว
เย็ดแม่เอ้ย
ตายกันตรงไหน
ข้างล่างเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่ะกูสงสารกูไม่เก็บของนะกูทิ้งไว้ให้
กูอ่ะบอกเลยนะกูบอกเลยนะตรงนี้นะกูไม่ขุดแร่ที่บ้านแล้ว
ลงไปตายอีกรอบปะวะ ไอ้เหี้ยของหายเบิร์ด ได้สิ
ว่าไงปิน ปินเดิน
กูพูด
กูเดินตามมึงเฉยๆ
ตามงี้ไม่กลัว เดินตามไม่กลัว
คนเลวไม่มีอยู่จริงอ่ะไอ้สัตว์พูดจริง
อะไรนะ
คนเลวมีอยู่จริงไอ้สัตว์
คนเหี้ยไอ้สัตว์เอ้ย ขึ้นเลยเนี่ย
ขึ้นบ้าน
ขึ้นมากระทืบมึงแน่ไอ้สัตว์
อ๋อ อ๋อ
มึงก็ภาวนาว่าตอนจัดกลุ่มกันจะสุ่มดวงได้คนละทีมจะได้ฆ่าแม่ง
บอกเลยใคร
กูได้ทีมเดียวกับมันกูยอมแต้มบวกกูยิงแม่งเลยสัตว์
เอ้ยยิงไหมอ่ะ
เฮ้ย friendly fire +2นะเว้ย
เอ้ย
บวกไปเหอะกูไม่สนแล้วไอ้สัตว์ <laughs> หัวร้อนแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยฟินว่าไงวะ
ไอ้กาย+2ไอ้เหี้ยมึงจะหัวร้อนทำไมวะมึงแค่+2เองพวกวะ
อะไร
เออ
บวกสองอะไรที่ตายด้วยเมื่อกี้อะนะ
ก็ เออ
บวกหนึ่งดิ
ก็ไม่ใช่ก็เป็น+1แต้มรวมคือ+2เอง
อ๋อแต้มรวมก็เป็นสอง
อ๋อ ป่วยก็ตกใจปะตายรอบเดียวบวกสองให้กูแบบกรี๊ด
เอ้ย เคยได้ยินคำพูดที่ว่า
ไม่เคยไม่ฟังไอ้สัตว์
โลก โลกเนี่ยป่า ทะลวงคุณอันโดทะลวง
All that's left is a window to my soul. Come and get it.